ที่ขอขึ้นดีสไตล์สายป่วนที่หกักเข้าดีกันน้อก้อยฟีดไปแล้วคนคือเจ้าบอกก้าไหนเอาไปเจ้ามันงอที่บอกเลยก้อยไปก้อยขอโทษก้อยสิบรเษ็ดแบบนั้นอีก้อยสัญญาเก็บคําขอโทษของเจ้าไปจําเจ้าระแดกซะมันโมแสบนนะที่หกักท่ไ มไปเอาโจมกันซ้ำนี่ซักมไปเดี๋ยวบอกไ,ไอก้ขอโอกาสอีกเดือนหนึ่งใครจะบอกอ้ไรมันฟังอีกโอกาสแม่ยังมึงนันได้คอยคือแมวนี่เอาครับบ่ได้ใอยขอโทษบัดน,นี้ใอยสิฟังค้อเจ้าทุกอย่างออกไปออกไปอย่ามาวนสิไปใส่กับไปไอช้ชิวชิวกันเจ้าบ่คืนดีกับใครใคยสิไปขาดตัวตาย บ่งคนต่อไปกันเลย Let's go <S เฮ้ยเฮาดีกันนอ้องค่อยพิดไปแล้วมาคับคิดเห็นตอนทีมคอยเด้งคอยขอโทษคอยสิบ่เฮ็ดแบบนั่นอีก้ว,ว่ามือนั่นคอยขอให้เจ้าใส่ท่าก่อนเลกแต่เจ้าผัดบใส่คอยกลับมาบัดนี้จะใส่ท่าสไปเดอร์แมนให้เจ้าโลดดีกันนะวายละ ห่าหกยังบ่พ่อบอเจ้าอยากได้สั่มใดนี่ก็นั่นจนให้แบบสาวแอนนี่คันง่ายก็นั่นเจ้าสิบอแดดสมอลเล่บอบอกัดบอการ์ดจะไหนกับบอกัดแอมสอร์ลี่ดีกันนะนม่แม่ดีก็ดีมือแรงใส่ชาจุ๊เปอร์แมนน้าสิแถมให้ทาสไปเดอร์แมนน้ำโอเคจีฮักตปากชดชดะจ้าแบบนี้เราค่อยมา S <S ที่หักเฮาดีกันเนาะมันจบไปตั้งโดนแล้วมันคือสิกรับไปบได้ดอกข่อยมีคนใหม่แล้วข่อยลืมเจ้าบได้อิลี่ตอนที่เฮาเลิกกันไปข่อยคิดออดเจ้าถูกมือสุดเจ้าดีกันนะวอานางมีคนใหม่แล้วพ้าวไปเลิกกับมันแล้วมากขึ้นดีกับข่อยซา่างเฮดบอด้ยอิลี่คนนั้นเขาดีดคบดับนาะข่อยบดี้นได บอด้ฮักเจ้าคือบาดิเขาด่วยคอยจนสีเอาอยั้งไปสู่เขาไอ้สู่เขาบได้จักจังไอ้มันจนเขาด้วยจบกันซ้มนี่ลนะน้อน้องกัลบไปบได้อีลีไอ้มันทุก,พกโพยาความรักความเมตตาอย่าลืมกดติดตาม